สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ มาลงของอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มายามที่ดักกุ้ง หากะตื่นนอนพี่น้อง ตาก็สีนี่จักหน่อย มาตั้งแต่ 6 โมงเช้า หรือว่าตี 5 เกือบ 6 โมงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำโขงจ้า โอ้ย มื้อนี้ใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่จักหลังละ 29 หลังพุ้นน่ะ ป๊า สิได้หลายบ่พี่น้อง ลุ้นนำกันว่า 29 หลัง 29 หลังนี่สิได้หลายปานใด สิบ่เคิ่งถังพุ้นบ่คะ เลือนรารับสุด มื้อนี้ใส่แต่ตุ้ม ใส่แต่ที่ดักพี่น้อง บ่ได้ใส่ไอ้มอง ถืกบ่ ถืกอยู่จ้าพี่น้องจ้า
เสียตัว
มันอยู่เลิกโพดบ่ บ่ใส่ตามปากไข่อะล่ะ
นี่เขาสอดเขาเตะแล้ว
แล้วแต่เขาสอดแล้วเขาเตะพี่น้อง ใส่ตื้นบ่ได้เด้อน้ำโขงพี่น้อง ต้องใส่เลิก
คือใส่อยู่เนาะ อยู่เนาะ เพราะว่า
เพราะว่าเขาเจ้าสอนซุมื้อ แล้วเขาเจ้าสิเหยียบเฮา เหยียบหักไปเด้อ เขาเจ้าได้ปลาหลายเด้อฮะ บ่ใส่มองนะ
ครับ สบายดี
แต่เพิ่นได้ปลาหลายๆ นะ สำปลดเอา ปลดเอา คือบ่ใส่มอง ปลาเผ็ดปลาแดก อื่นละใส่มอง มัน อ๋อ นี่คือเพ โอ้ย ก็ถืกอยู่ได้ละ ถืกอยู่จ้า พี่น้องจ้า ว่าอาหารคือหลอนคักแต่ว่า
จัก
ใส่เอาปลาหน่อย
จะหน่อยใส่เบ็ด
ใส่แถวไอ้เลยปากห้วยขึ้นไปละ
ฮะ เลยปากห้วย ห้วยชันนะ
ห้วยใหญ่
ปากห้วยชันหรือปากห้วยใหญ่
ปากใหญ่ บ่มีบ่ ใส่แถวขอบห้วยนะ ใส่ เปิดเพลงยังน้อย ถืกอยู่เด้พี่น้องนี่ พอได้กินอยู่จ้าพี่น้องค่ะ แต่มันหลายหลังแล้ว ถ้าเบิ่งเด้อ บัดรุ่นบัดยามแล้วสิได้หลายส่ำใด มันต้องไปใส่อยู่หนอง
เออ อยู่หนองนะห้วย
อยู่หนองนะห้วย ใส่เลย ใส่เป็ดหนอง
ได้โล
อยู่ห้วยได้บ่วะ
กล้าใส่
แต่มันเสีย
ก็ถืกแล้วยามนี้บ่คือยามเขาน้ำมันเป็นวังอะไร
ยามน้ำเป็นวังแล้ว
ยามนี้บ่เป็นน้ำ ก็ดัง
ใส่ก็ได้ยินตายแต่เพลงนี้ ก่อนอยู่ในงานก็เปิดเบิดมื้อ หลงฮักเมียเขา มักโพดมักโพด อยู่ไทยก็ไปร้องหลายเด้ ถืกบ่ เออ เขาอยู่แถวฝั่งอะถืกหลายเนาะ เออ หลังนี้ถืกหลายพี่น้อง ได้ปลารดพร้อม เอาปลารดไปเสียบนะคะ เออ หลังนี้ถืกหลายนี่ เอาปลารดไปเสียบ
กุ้งนี่มันตัวใหญ่กว่ากุ้งของนะ ถืกน้อยอยู่ ถืกหลาย น้อยโตมันหลายหลาย
ตัวใหญ่ มันบ่คือกุ้งของมันสิตัวใหญ่ บ่คือกุ้งไอ้ห้วย กุ้งฮ่อง กุ้งผาย กุ้งสระพี่น้อง เป็นเสียบเบ็ดจ้ะ
บ่มีเสียบ
เอาไว้ยังสั่งไปเสียบเบ็ด
สิไปเสียบเบ็ดเลย
ประกาศยังวะ มาลุ้นอีกพี่น้อง หลังนี้สิได้บ่จ้าพี่น้องขา
หลายเติบ
โอ้ย หลายอยู่ได๋ กุ้งมันโตใหญ่พี่น้องเอ้ย กุ้งแม่น้ำโขงมันตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องนี่ เต้นแซวๆ อยู่นี่ กุ้งแม่น้ำโขงก็สิโตใหญ่ๆ แบบนี้แหละพี่น้องค่ะ เพิ่นจะเอาไปใส่เบ็ด เอาไปเสียบเบ็ดพี่น้อง เสียบเบ็ดปลาเคิง ก็ถืกปลาเคิงค่ะ
มื้อนั้นเชือกขาด
เสียบปลาหลาด
เห็นแต่ฮอยแข้วเชือกขาด
เชือกเบ็ดอากาศ
ฮะ
เชือกเบ็ดอากาศ
เอ็นนั่นแหละขาด เห็นแต่ฮอยแข้ว
กินอย่าบ่กุ้งเขาใส่ปลาหลาดเนาะ
ใส่ถึกมันกินกุ้ง เอ็นขาด ปลานาง
เออ ปลานาง ปลานางแข้วคม พี่น้องนะ เขาเจ้ามาไหลมองกันหลายหลาย เจ้าเขาเจ้าได้ปลา เจ้าไปไหลเบิ่งมองเนาะ ไหลมองใหญ่ โอ้ย หลังนี้ถืกหลายได้ปลาพร้อม ฮะ มันบ่ถืกกันติ พูนใส่จะขอบจะปลารดมันมักเข้าฝั่ง แต่ว่า ขนาดใส่เบ็ดยังใส่ตามฝั่งนะ เตรียมไปหาดูดกินตามฝั่ง น้ำขึ้นแฮงนะพี่น้อง น้ำขึ้นยามเดือน 4 เดือน 5 เอาแล้ว นี่คือกุ้งนะคะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ถืกอยู่หลังละ 20
ปลาลดจักโตแล้ว
ฮะ
แล้วก็ได้ปลาลดสองโตสามโต พี่น้อง จะไปเสียบเบ็ด อยากได้ปลาลดไปเสียบเบ็ดนะคะ เผื่อได้ปลาเคิงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนรัก พี่น้องมาลุ้นหลังนี้พี่น้องเอ้ย คำว่าใกล้ฝั่งบ่อนมีเรือก็สิถืก แต่ส่วนใหญ่ปกตินะ นะ เห็นบ่ สิถืกกว่าอยู่นอก ได้ปลาอย่างนั้นนะ เป็นปลาลด นี่จ้าพี่น้อง กุ้งมันเป็นตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยครับพี่น้องค่ะ นี่ ขาวอดสัวอยู่นะคะ มีแต่ตัวงามๆ ใหญ่ๆ ตัวใหญ่ก็สิเลือกมาใส่เบ็ด ตัวน้อยก็สิเอาไปก้อย เอาไปขั่ว เอาไปยังทำมาปิของกินนะคะพี่น้องค่ะ เฮ็ดกินจนเบื่อแล้วค่ะ แต่ว่าเนี่ยก็ไปขาย เมื่อก่อนน่ะก็ขาย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เวียกแล้ว พาพี่น้องมายามกุ้งอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็พาอำมาลาไปยามก็ได้หลายหลาย แต่น่าเสียดายที่คลิปมันลงบ่ได้พี่น้อง คลิปมันติดอิหยังก็บ่รู้
เป็นหยังบ่ได้ละ
เมื่อวานนี้สองคลิป
บ่ได้จักคลิปเลย
เลยอยู่ คุณโดนคือกัน โดนแจ้งเตือนนะคะพี่น้องค่ะ ถือว่าปลาน้อย เขาเจ้าบ่ได้มาตึกสะดุ้งบ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาลงมาตึกสะดุ้งซุมื้อซุมื้อ น้ำมันขึ้น เขาเจ้าก็ได้เด้ ได้พอได้เฮ็ดปลาแดกก็ยังเขาเจ้าอยู่ดอก พี่น้องเอ๋ย มาพี่น้องมา มายามนำกันพี่น้อง ว่าสิถืกอีกบ่จ้าพี่น้องค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาหาอยู่หากินจั่งซี้แหละพี่น้อง ชีวิตประจำวันนะคะพี่น้อง เอ๊ะ ได้ปลาลดเลยเด้
สองโต
ปลาลดสองโต ได้ปลาไปใส่เบ็ดแล้วครับพี่น้อง ที่ใส่เนี่ยก็มีจุดประสงค์ก็อยากได้ปลาไปใส่เบ็ดเพื่อได้ปลาใหญ่พี่น้อง เอาปลาน้อยไปแลกปลาใหญ่ค่ะ มื้อนั้นก็ไปใส่มื้อแรกก็หมานตัวบักใหญ่เลย แต่ว่าขายได้ 2,800 พี่น้อง ได้ 14 โล คันอยู่ไทยก็สิขายได้ 4-5 พันไปเลยค่ะ เพราะราคามันแพง แต่อยู่ลาวได้แค่กิโลละ 200 บาทพี่น้อง
โอเคก็มากิน
มาแต่เช้าพี่น้อง ยามไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตั้งว่า 20 หลังเนาะเฮ้ย ปลาอย่างนั้นนะ กุ้งก็บ่ค่อยถืกดอกพี่น้องเอ้ย หากก็พอได้กินอยู่ดอก ถืกปลาอย่างนั้นแหละ อื่นละใส่มอง มื้อแลงละใส่มอง ยามมองปลาน้อย บ่ได้ใส่มองปลาน้อยหลายมื้อแล้วพี่น้อง เอามองปลาน้อย เอาปลาน้อยเพชรปลาแดก เอาไปใส่อยู่เซ จะว่าถืกบ่จักเนาะ ถืกกุ้งสองตัว ตัวใหญ่พี่น้อง ออกมาเบิ่งดู กุ้งแม่น้ำ ถืกสองตัว ตัวบักใหญ่พี่น้อง เลาะยามไปเรื่อยๆ เอ้ยพี่น้อง มันหลาย <laughs> ตั้ง 20 กว่าหลังเนาะ ก็สิได้พออยู่พอกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สไปคั่วบ่คะ เออ ตัวใหญ่พอแล้วนี่นะพี่น้อง อ๋อ มันตัวใหญ่นะ จะเป็นตัวใหญ่แท้ เทใส่กาบสะนะ เทอีกแล้ว บอกว่าให้แกะ เออ มันหัก ขอมันหักเลยว่ะ มาเบิ่งดูตัวใหญ่ พี่น้อง ใส่เบิ่งกุ้ง กุ้งแม่น้ำโขง โตก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ นี่จ้ะ จะไปใส่เบ็ดนะคะ ตัวใหญ่ๆ นี่พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ หลังนี่นะป้า กุ้งก้ามกราม เอาสิถืกก็ถืกบักหลายๆ เลยพี่น้อง ตัวใหญ่พร้อม <coughs> ได้ปลาบ่
ตลกกระเป้งสองตัว เป้งก็มี ปลาก็มี
หลังนี้ก็ได้หลายเลยพี่น้องนี่ กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ ตั้งตัวใหญ่เลยเด้กุ้ง มื้อนี้ก็ได้แต่กุ้งตัวใหญ่ๆ แท้วะ นี่พี่น้อง มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ ค่ะ พอใส่ลงเบ็ดแบบนี้ ใส่จากหลัง เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง กุ้งมื้อนี้เลยนะ ได้ตัวใหญ่ๆ แบบนี้นี่
แป้งก็ได้
กระแป้งก็ถืก พอกระแป้งมันนี่ นี่จ้า ได้ปลาลดอีกแล้วค่ะ จะไปใส่เบ็ดนะคะพี่น้องค่ะ หมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ สับไปขั่วกิน ใหญ่ๆ ก็ไปใส่เสียบเบ็ด เพื่อได้ปลาเคิงใหญ่ มาค่ะ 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 หมูสมุมันได้เลี้ยง
พุ้นแหละ เฮ็ดเวียกสวนมันแล้วเลี้ยง
หาเงินค่าฟอกค่าไฟ
ไฟยังบ่ได้เข้าอยู่
บ่มีน้ำสิเลี้ยงได้ติคะ กุ้งตัวใหญ่ ตัวกาบใหญ่ๆ ตัวใหญ่วะ กุ้งดำ
ห้ำบ่มีแล้วนี่ ห้ำหาซื้อคนบ้าน บ่มีซื้อกันดีอยู่บ้าน
สิเลี้ยงแต่หัวอาหาร โลเท่าไหร่ ติคะ ห้ำก็หายาก สิเลี้ยงแต่หัวอาหารนะคะ
ซื้อหัวอาหารก็ซื้อทั้งยา ทั้งยาฉีดยาซัก
ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะ เลี้ยงหมูก็ได้ นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ เออ กุ้งอยู่ตัวใหญ่ๆ ในมื้อนี้นะ
ซื้อสอบละ 200 อยู่กันนี่
สอบหนึ่งนะ เรื่องพวกโครงสีใหญ่ครับ
มันครบฉัน กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง สับสิขั่วแซ่บค่ะ ตัวสนิโปมือโปมือ กบสะดอ
เลี้ยงอยู่
ยามไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เหลืออีกหลายอยู่ดีๆ นะ ประมาณ 10 ผู้ประจักษ์ เหลืออีกประมาณ 10 หลังพี่น้อง แต่ก็ได้หลายพอสมควรแล้วแหละ อ้าว ปลาอย่างปลาขาวน้อย หลังหมานก็หมาน หลังบ่หมานก็บ่หมานจ้า พี่น้องค่ะ แต่ก็ได้หลายแล้วค่ะ ได้พอไปใส่เบ็ดใส่ก้า แล้วก็ได้พอกินแล้วพี่น้อง น้อง กุ้งอะตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ ย่อขึ้นด้วยล่ะ กุ้งตัวใหญ่เลยพี่น้อง ถือเป็นตัวใหญ่ๆ
จะไปถือดี
แม่น แล้วก็ถือตัวใหญ่พร้อม กุ้งมีแต่ตัวบักใหญ่ๆ นะพี่น้องเอ้ย ส่ำสิขั่วแซ่บ นี่ ตัวใหญ่แฮงพี่น้อง เบิ่งไหม อันนี้เขาจะไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วก็เลิศได้ เนื้อมันแน่นคือหยังนี่ครับ ตัวใหญ่ ป๊า กุ้งแม่น้ำของพี่น้อง ก็สิตัวใหญ่ประมาณนี้แหละค่ะ พี่น้องก็ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วละ 20 กว่าหลังพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายพอสมควร
ประมาณโล
นี่ค่ะ อันนี้คือกุ้ง เบิ่งใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ก็ได้หลายแฮง
ในถังนี่ครึ่งโลเลยเนี่ย
นี่ค่ะ อันนี้คือกุ้งที่เราได้วันนี้นะคะพี่น้องค่ะ หลายพอสมควรค่ะ ได้ประมาณ ถ้ารวมกันกับตัวนั้นก็ได้ประมาณโลอยู่แหละ
พี่น้องใน
นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ แต่นี่ถังนี่ตัวใหญ่ค่ะพี่น้องนี่ กุ้งตัวบักใหญ่
โอ้ ขึ้นใส่น้ำ
เลิศเลิศ
เดี๋ยวจะ โอ้ ขึ้นใส่น้ำด้วย
พี่น้องค่ะ กุ้งมีแต่ตัวงามๆ ใหญ่ๆ เนี่ยพี่น้อง กุ้งก้ามกรามนะคะพี่น้องค่ะ มีตัวงามๆ ใหญ่ๆ นี่ ตัวใหญ่ขนาด มันตายแล้วหลายเลยนะ มันตายเลยนะ ตายเด้อ ยังมันนิ่งซื่อ พี่น้องคะ ก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้อง กุ้งก็ได้หลายพอสมควร มีแต่งามๆ อยู่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ พี่น้อง สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็สิขึ้นไปแล้ว ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะพี่น้องจ้า เทปลาไว้ที่เฮือจะสิแบบนี้รถปะ บ่ตายบ่ นี่พี่น้อง เสียไปใส่เบ็ด เสียไปเสียบเบ็ด
ปลาหลดโต
ปลาหลดก็ได้หลายตัวเติบเด้ งามๆ กุ้งมันน่ะ ขอบคุณครับ ส่ำนี้นะจ๊ะพี่น้องค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า ปลากุ้ง
ใส่ถัง
เทใส่ถังนี่